สวัสดีครับ ฟังผีก่อนนอนคืนนี้ เสนอเรื่องที่สอง ของ 10 ตำนานหลอนของเหล่าโรงเรียนสุดเฮี้ยนในประเทศไทย โดยเรื่องที่สองนี้มีชื่อเรื่องว่า เรื่องของตึกสอง โรงเรียนวัดพระศรีมหาธาตุที่มีตึกสุดหลอน ที่เหล่าเด็กๆเล่ากันมาจนหลอน นั่นก็คือ ตึกสอง ที่เมื่อก่อนมีลิฟต์แต่จู่ๆก็เลิกใช้กันไป โดยไม่มีใครรู้สาเหตุ แต่จริงๆแล้ว ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจว่า ลิฟต์ตัวนี้มันไม่ธรรมดา เพราะเคยมีคนงานก่อสร้างตายขณะที่ขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนในการก่อสร้าง คนเลยมักจะเจอเรื่องแปลกบ่อยๆ ทั้งเงาประหลาด เสียงกรีดร้อง และมือผีที่โผล่ออกมาให้เห็นกันจะจะ เรื่องของตึกสองยังไม่หมด เพราะมีเรื่องของห้องน้ำที่ตอนเย็นๆ ใครเข้าไปใช้มักจะรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนเข้าห้องน้ำอยู่ข้างๆ ตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีคน แถมยังเคยมีคนเห็นเงา คนเข้าต่อคิว ทั้งๆที่ออกมาก็ไม่เห็นมีใคร เสียงเปิดปิดประตูที่ดังปังปัง ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ ทำเอาคนไม่กล้าเดินผ่านห้องน้ำคนเดียวอีกเลย จบลงไปแล้วนะครับ กับ 10 ตำนานหลอน ของเหล่าโรงเรียนสุดเฮี้ยนในประเทศไทย เรื่องที่สอง เรื่องตึกสอง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟังผีก่อนนอนด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดีครับ